สวัสดีครับ ผมเลเจอร์สิทธิ์จากบริษัท โค้ดโมบาย นะครับ ในคลิปนี้นะครับก็จะเป็น part ที่ผมจะสอนเจ้าตัว Coroutine นะครับทำงานร่วมกับ Retrofit นะครับ ในเบื้องต้นผมจะทำการเตรียมโค้ดไว้ระดับหนึ่งแล้ว มันจะได้ไม่ให้คลิปยาวนาน <coughs> ยาวจนเกินไปนะครับ ก็ผมได้ทำการสร้างเป็น run demo สิบสอง นะครับก็ในคลิปนี้เนี่ยนะครับผมได้เตรียมโค้ดที่เป็นส่วนของ Retrofit ไปแล้ว ซึ่งสำหรับคนที่ยังไม่รู้จักว่า Retrofit คืออะไร อันนี้ผมแนะนำว่าอาจจะไปดูคลิปสอนเรื่องการใช้ Retrofit ในการ feed ข้อมูลนะครับจากเซิร์ฟเวอร์นะครับ Retrofit เป็น lib นะครับคร่าวๆแล้วกันนะครับ Retrofit นะครับเป็น lib หรือเป็น library ตัวหนึ่งที่ใช้ในการ connect server นะครับเพื่อทำการดึงข้อมูลประเภทพวก JSON ออกมาแล้วก็ทำการมาแสดงผลบนหน้าจอหรือทำการประมวลผลที่ฝั่งของ mobile Android นั่นเอง ซึ่งการที่คุณจะเริ่มใช้งาน Retrofit ได้นะครับ คุณจำเป็นที่จะต้องทำการไปที่ไฟล์ build dot gradle dot app นะครับ แล้วก็ทำการเพิ่มเจ้าตัว dependency Retrofit ตัวนี้แล้วก็ตัวนี้ขึ้นไปนะครับ ตัวนี้จะใช้ในกรณีที่คุณต้องการจะ convert เป็นลักษณะของ JSON นะครับ หรือ handle request ที่เป็น JSON เนี่ยนะครับ map กับตัวโมเดล ซึ่งในเคสนี้นะครับ ก่อนที่เราจะเริ่มเขียนเนี่ยต้องอย่าลืมเลยว่าเวลาที่คุณจะมีการเชื่อมต่อข้อมูลเซิร์ฟเวอร์หรืออินเทอร์เน็ตข้างนอกเนี่ยคุณต้องมีการขอ permission ใน Android Manifest ก่อนในการใส่โค้ดชุดนี้ขึ้นไปนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะ error นะครับ ตอนจังหวะ connect server ถัดมาต่อนะครับในกรณีนี้นะครับ ผมก็เลยทำการสาธิตการ feed ข้อมูลที่มาจากลิงก์นี้ครับ ก็ลิงก์ที่ชื่อว่า comment นะครับ ถ้าเราทำการ copy นะครับโค้ดเนี่ยแล้วก็อาจจะไป search ในนี้ก็ได้ Safari แล้วกันนะครับ ผมเปิดขึ้นมา แล้วก็วางเข้าไป เราจะเห็นว่าโค้ดตรงนี้เนี่ยมันจะทำการ return ออกมาเป็น JSON นะครับ พูดง่ายเราจะทำการเขียนโค้ดเพื่อทำการ feed ข้อมูล JSON array แล้วเนี่ยออกมานี่เองนะครับ เอาละคราวนี้เราจะ feed ยังไงล่ะ วิธีแบบดั้งเดิมนะครับ เราทำการสร้างเขาเรียกว่าตัวโมเดลนะครับ ที่เป็นตัวโมเดลที่ generate นะครับเจ้าตัวโค้ดของหน้า JSON เมื่อกี้นี้ ซึ่งจริงๆเราสามารถใช้ Quick Type ในการ generate ได้นะ ถ้าคนหลายคนเคยใช้ Quick Type นะครับ ก็เข้าไปใช้ชื่อ Quick Type แล้วก็ Open Quick Type นะครับ แล้วก็ก๊อปเจ้าตัวไอ้ลิงก์ตะกี้เนี่ยแหละนะครับก๊อป content ของมันทั้งหมดนะครับ มาใส่ไว้ใน Quick Type ทางด้านฝั่งนี้ ทางฝั่งนี้ก็เลือกภาษานะครับ ให้เป็น Kotlin แค่นี้ครับ ก็เลือก Kotlin โอเคมาทำการ gen code ตรงบริเวณนี้ให้ ตรงนี้รู้สึกว่า just type ธรรมดาพอนะครับ คุณก็จะได้โค้ดนะครับที่โค้ดตรงนี้เนี่ยก็จะใกล้เคียงกับตรงนี้นะครับ ก็คือพูดง่ายคุณไม่ต้องมานั่งเขียนตรงนี้เอง คุณสามารถให้มัน generate code นะตรงนี้แล้วก็มาใส่ที่นี่เลยนะครับ ถัดมานะครับ เมื่อคุณได้ตัวโมเดลที่ใช้ในการ map ข้อมูลที่ feed มาจาก JSON string แล้วนะครับ คุณต้องทำการสร้างเป็นลักษณะเขาเรียกว่าเป็น interface นะครับแบบนี้ ชื่อว่า เอ พี ไอ Interface แล้วแต่ตั้งชื่อนะครับ ตัวนี้จะเป็น interface ที่ให้เราทำการนิยามตัวฟังก์ชันที่จะใช้ในการ connect กับตัว เอ พี ไอ แต่ละตัว ซึ่ง เอ พี ไอ แต่ละตัวเนี่ย เราจะทำการใส่ตัว endpoint เข้าไป ซึ่งในกรณีเนี่ย อย่างเช่นตัว link feed นะครับ ที่เป็นของเจ้าตัวเนี่ยนะครับ จะลงท้ายด้วยคำว่า comment นะฮะ comments นะครับ ดังนั้นเราก็ทำการใส่ comments นะครับ ตัวนี้เข้าไปที่ แล้วก็ระบุการเชื่อมต่อเป็นแบบ get นะครับ ตรงนี้ก็ทำการระบุชื่อฟังก์ชันพร้อมกับทำการ map ว่าผลลัพธ์ที่จะกลับมาเนี่ยต้องหุ้มด้วยคำว่า call call เป็น call ของ retrofit นะครับ โอเคไหมแล้วก็ระบุว่าข้อมูลที่กลับมาเนี่ยเป็นประเภทไหน ก็แน่นอนเป็น array ก็ต้องใส่ list เข้าไปครอบมัน แล้วก็ตามด้วยโมเดลนะครับ ก็คือมันเป็น array อย่างเงี้ยนะครับ คราวนี้เวลาวิธีการใช้งานใช้งานยังไงครับ เราก็กลับมาที่ตรงนี้ เราทำการสร้าง เอ พี ไอ ขึ้นมาก่อนนะครับ ในการพิมพ์คำว่า retrofit builder ทำการกำหนดตัวเขาเรียกว่า ยู อาร์ แอล เริ่มต้น หรือเขาเรียก base ยู อาร์ แอล ก็คือไอตัวก่อนหน้าเนี่ยนะครับ ทั้งหมดใส่ไปเข้าไปนะก่อนหน้านี้คือตรงนี้นะใส่เข้าไปก่อนนะครับจากนั้นทำการระบุว่าเราใช้ตัว JSON ซึ่งเป็น lib อีกตัวหนึ่งนะครับ ที่ผมมีการเกริ่นไว้ใน dependency เมื่อกี้นี้ว่ามันใช้ในการ map ตัวตัว JSON result เนี่ยกับตัวโมเดลนั่นเอง ก็ทำการบอกว่าใช้ตัว engine ตัวเนี้ยในการ map นะครับ ถัดมาก็ build แล้วก็ create นะครับ ก็ตอนจังหวะ create แล้วก็ทำการเขาเรียกว่าใส่ interface นะครับ ที่เราเพิ่งทำการสร้างเข้าไป แม้ส่งผลทำให้ เอ พี ไอ เนี่ยมี method ที่ชื่อว่า get นะครับ get get comments นะครับ ที่เราเพิ่งนิยามเข้ามาใน interface นั่นเอง แต่ว่าตัวนี้เนี่ย ถ้าเกิดเราต้องการจะเขาเรียกว่าดักฟังผลลัพธ์ เราต้องทำการใช้ callback ที่ชื่อ enqueue enqueue ก็จะเป็น callback นะครับ ที่แบบเวลาที่ผลลัพธ์มันได้มาเนี่ย มันก็จะอยู่ในฟังก์ชันที่ชื่อ on response แต่ถ้าเกิดมี error อะไรเกิดขึ้น มันก็จะเข้ามาที่ on failure ซึ่งเราสามารถทำการสร้าง enqueue ได้ไม่ง่ายในการปล่อยมัน error ตรงบล็อกบล็อกนี้นะครับ แล้วก็กด alternate แล้วก็ implement เจ้าตัว สอง ตัวเนี้ยมันก็จะทำการสร้างให้เรา แต่จะเห็นว่าโค้ดตัวนี้ค่อนข้างจะรกนะครับ และอย่างหนึ่งถ้าเกิดคุณมีการ feed link ที่มากกว่า หนึ่ง ตัว ให้คุณนึกภาพนะครับ เช่น คุณมีทั้งหมด สี่ ลิงก์ คุณจะทำยังไงล่ะครับถ้าเกิดโจทย์ที่ว่าคุณต้องการได้ผลลัพธ์ทั้ง สี่ ลิงก์ สี่ ตัวพร้อมๆกันก่อน พอคุณได้ผลลัพธ์ สี่ ตัวพร้อมกันพร้อมๆกันแล้วเนี่ย ค่อยทำการเอาผลลัพธ์เนี่ยมาทำการอัปเดต ยู ไอ พร้อมๆกันทีเดียว ซึ่งในเคสนี้เนี่ยคุณก็ต้องทำการสร้างอย่างเงี้ยนะครับขึ้นมาถูกป่ะของแต่ละของแต่ละ endpoint ของแต่ละตัวสร้างขึ้นมานะครับแล้วคุณอาจจะต้องทำการเขาแบบเป็น nest ซ้อนกันว่าเสร็จอันนี้ก่อนแล้วค่อยๆอันนึงเสร็จอีกอันนึงแล้วค่อยๆอันนึงซึ่งแบบนี้เนี่ยโค้ดมันก็จะเขาเรียกว่าเป็น help callback คือ callback กันหลายชั้นไล่ยาก แล้วก็อีกอย่างหนึ่งมันก็ไม่parallel ด้วย เนื่องจากว่า มันต้องรออตัวนี้นะครับก็คือ link feed แรกเสร็จก่อน แล้วค่อยเริ่มทำการ start อีก feed หนึ่ง จะทำยังไงให้มันสามารถ run แบบ parallel ได้เลย มันก็จะมีพวกเขาเรียกว่า อาร์ เอ็กซ์ เจ เอส นะครับ ที่เป็นลักษณะเหมือนกับเป็นการทำ thread นะครับ แบบขั้น advanced ที่มันสามารถที่จะบังคับให้การ feed เนี่ยมันทำพร้อมกันได้เลยนะครับ และเมื่อทำเสร็จก็ให้ทำการมา call ที่ฟังก์ชันผลลัพธ์ตัวเดียวเลยก็ได้ แต่ถ้าเกิดคนไหนเคยทำ อาร์ เอ็กซ์ เจ เอส ใน Android เนี่ยจะรู้เลยว่าโค้ดเนี่ยโคตรรกเลยนะครับ ดูยากนะครับ ก็นั่นแหละพระเอกเรานะครับ ตัว coroutine เนี่ยก็มาตอบโจทย์ตรงนี้นะครับ ตอนนี้ผมจะทำการลองรันนะครับ เพื่อดูว่ามันสามารถปริ้นผลลัพธ์ได้จริงไหม ผลลัพธ์จะออกมาเป็น array นะครับ ผมทำการวน loop ข้อมูลใน array ตรงนี้นะครับออกมาเป็น comment comment ผมจะดึงเฉพาะชื่อ name นะครับ ก็อันนี้ก็จะได้ชื่อ name นะครับที่อยู่ในตัว comment นะครับ ก็มาดูว่าจริงไหมนะครับ อันนี้คือ name นะก็ print ออกมานะครับโอเคนะ คราวนี้ถ้าเกิดเราบอกว่าวิธีการนี้มันดูรกนะครับ ผมก็จะทำการอะไรเอามันออกนะครับ comment มันนะครับปุ๊บแล้วก็เปลี่ยนเป็นแบบวิธีการแบบ coroutine ทำไงครับ แล้วก็สร้างเจ้าตัว coroutine ขึ้นมาเลยโดยการใช้เจ้าตัว global scope launch นะครับ แบบนี้นะนะครับจากนั้นเราก็ทำการเรียกโค้ดเจ้าตัว Retrofit เนี่ยมันเป็น lib ที่ทำมาให้เขาเรียกว่าเรารับทั้งแบบการเรียกแบบ synchronous แล้วก็ asynchronous คราวนี้เนี่ยเราสามารถเรียก synchronous ได้แล้วก็คือ synchronous ก็คือไม่ใช่เป็นลักษณะแบบ callback ที่เราเห็นในเมื่อกี้เนี่ยนะครับเพราะเราเรียกภายใต้บล็อกบล็อกเนี่ยมันจะไม่ไปบล็อกการทำงานของ main thread อยู่แล้ว เราก็สามารถพิมพ์ง่ายๆครับโดยการพิมพ์คำว่า val แล้วก็ response ดิบๆนี้เลยเท่ากับครับ api get ครับ comment นะครับดิบๆนี้เลยนะ แล้วก็ dot execute นะครับ อันนี้จะเป็นการเรียกแบบเขาเรียกว่าเป็น synchronous เลยนะครับพูดง่ายผลลัพธ์ก็จะกลับมาที่ตรงนี้เลยนะทันทีที่ผลลัพธ์กลับมา เราทำการเช็คผลลัพธ์นิดนึงว่าผลลัพธ์กลับมาเนี่ยมัน success ไหมในการพิมพ์ว่า response is successful นะครับ ถ้ามัน success ก็โอเค ถ้าไม่ success เราอาจจะทำการให้มันเขาเรียกว่าแจ้ง error ก็ว่านไปเช่น report error อะไรมานี้นะครับ คราวนี้ตรงนี้เราก็ใช้โค้ดที่เราเคยมีอย่างเงี้ยมาทำต่อให้ละก็ก๊อปวางเข้าไป อ่ะอันนี้ก็พูดง่าย response เราก็ dot body นะครับน่าจะเหมือนเดิม ผมขออนุญาตที่จะ uncomment นี้ก่อนนะครับ ก็อืม dot body นะครับอ่าแล้วก็ทำการวนลูปเพื่อ print นะครับ ค่าที่อยู่ในภายในเอาล่ะผมจะทำการลองรันใหม่ดูนะครับ ดูว่าจะได้ผลลัพธ์เหมือนกันไหมนะครับ ด้วยโค้ดที่ดูเข้าใจง่ายกว่านะครับ ก็รันขึ้นมา ก็เห็นว่าได้ผลลัพธ์เหมือนกันนะครับ แต่เพียงแค่เราไม่ต้องทำการเขียนโค้ดแบบที่เป็นลักษณะแบบซ้อนกันอย่างนี้ แน่นอนครับ ถ้าเกิดผมมีลิงก์ที่ผมต้อง feed อะไรลิงก์เนี่ยทำยังไงล่ะนะครับ ผมก็สามารถที่จะทำการกรุ๊ปไอ้ตรงเนี้ยให้ไปอยู่ในฟังก์ชันอะไร suspend ได้ แล้วก็มา return ผลลัพธ์กลับมานั่นเองนะครับ แต่ตอนนี้ผมไม่อยากจะใส่เยอะขนาดนั้นนะครับ แต่ว่าให้นึกภาพว่าเราสามารถเนี่ยกรุ๊ปเนี่ยนะครับ ผมก็จะทำเป็นฟังก์ชัน suspend ให้คุณดูแล้วกัน ก็เป็นคำว่า suspend นะครับ แล้วก็ feed one แล้วกันง่ายๆอย่างนี้นะครับ feed comment แล้วกันนะ feed comment one นะครับ แล้วก็ใส่โค้ดชุดนี้เข้าไป เอ พี ไอ ตรงนี้เนี่ยผมแนะนำว่าก็ไปสร้างแยกตรงนี้เลยก็ได้นะครับ โอเคนะครับ สร้างแยกมาแล้วนะครับ ตรงนี้ถ้าเกิดเราจำลองว่าเฮ้ยในเคสนี้เนี่ยนะครับเมื่อตรงนี้ทำงานเสร็จให้ทำการ return ผลลัพธ์กลับไปถูกต้องไหมครับ คุณก็สามารถที่จะทำการ return ผลลัพธ์เป็นลักษณะนี้ได้เลยครับ return นะครับ response นะครับ dot body นะครับ แบบนี้เลย แต่ถ้าเกิดไม่สำเร็จนะครับ คุณอาจจะให้มัน return เป็นลักษณะของเจ้าตัว empty array ก็ได้นะครับ ถ้าคุณมองว่ามันคือ array ตรงนี้คุณก็ใส่ type มันเข้าไปนะครับ ว่าให้เป็น list นะครับ แล้วก็ type เป็น comment นะครับ แบบนี้นะครับ ก็น่าจะได้เหมือนกัน ตัวนี้จะเป็น array list นะแบบนี้ดีกว่า เป็น empty อันนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ อันนี้แบบที่เขาเรียกว่าทำเป็นฟังก์ชัน suspend อีกทีหนึ่งไหนๆทำแล้วทำให้ดูเลยดีกว่านะครับ ผมก็จะเขาเรียกว่าลบโค้ดที่อาจจะลกๆตรงนี้ทิ้งซะนะครับ ลบทิ้งให้หมดนะครับ แล้วก็ปึ๊บปึ๊บอ่ะเราก็เรียกตรงนี้เป็น result นะครับ เท่ากับนะครับเราจะ comment ก็ได้ง่ายๆอย่างนี้เลยนะ comment นะครับ เท่ากับอะไรครับ ก็ feed comment หนึ่งนะครับ คราวนี้เราก็จะได้ comment แล้ว ซึ่งเราสามารถเอา comment มาทำการประมวลผลเหมือนตะกี้นี้ได้เหมือนเดิมนะครับ ผมจะทำการลองมาดูว่าได้จริงไหมนะครับ อ่าน comment นิดหนึ่งชุบอ่ะก็เอาละตรงนี้นะครับ ใส่เป็น comment เข้าไปอ่ะลองรันดูใหม่นะครับ ว่าคราวนี้จะได้ผลลัพธ์ไหมนะครับ ก็น่าจะได้เหมือนเดิมนะครับ อันนี้ผมขออนุญาตรันดูทีแล้วกันนะ เกียร์จะเขาเรียกว่าลืมเปิดตัว logcat นะครับ มันจะเร็วมาก แต่โค้ดตรงบริเวณนี้ก็จะกระชับมากขึ้น ถูกต้องไหมครับ อ่าได้เหมือนเดิม แน่นอนถ้าเกิดคุณมี link feed ที่อาจจะมากกว่า หนึ่ง ตัว ตัวอย่างเช่นนะครับ ในเคสนี้ อันนี้คือเขาเรียกว่าเป็น comment อ่า list one แล้วกัน และผมต้องการจะมี comment หนึ่งนะครับ ก็อาจจะเป็นตัวนี้แต่ผมขออนุญาตเป็นตัวเดิมแล้วกันนะนะครับอีกสร้างขึ้นมาใหม่นะครับตัวนี้ ถ้าคุณก็นึกภาพว่าคุณต้องการจะให้ข้อมูลทั้ง สอง ตัวนี้มันโหลด parallel นะครับแบบนี้ parallel ไหมแบบนี้ไม่ parallel เพราะว่ามันเป็น suspend ตัวนี้ต้องเสร็จก่อนถูกต้องไหมครับ ตัวนี้เสร็จก่อนแล้วตัวนี้ถึงจะเขาเรียกว่าทำทำเป็น parallel ไง ก็ทำให้มันเป็น async ซะก็คือ async หุ้มเข้าไปแบบนี้นะครับ async หุ้มเข้าไปแบบนี้นะครับแค่นี้แหละครับก็จะทำการ run parallel ละแต่ว่าเราบอกว่าเฮ้ย run parallel เลยนะ แต่ผลลัพธ์มาปุ๊บเนี่ยอย่าเพิ่งเขาเรียกเอาไปแสดงผลเลยนะครับ ให้เอาผลลัพธ์นะครับรอก่อนให้เสร็จทั้งคู่ วิธีการก็คือเราอาจจะทำการเขาเรียกว่า log นี้ครับ d tag นะครับแล้วเราก็อาจจะทำการ print log นะครับง่ายๆ ว่าจะขออนุญาตทำแบบง่ายๆนะครับ ก็ result one แล้วกันนะครับ ก็มาจากเจ้าตัวนี้นะครับ ที่ชื่อว่านะครับ comment list one dot await ครับอันนี้ await คือรอผลลัพธ์แล้วเราทำอะไรต่อครับ เราก็ทำการอ้าง array เนื่องจากเรารู้ว่าตรงนี้มันจะ return มาเป็น array นะเราก็อ้าง array ที่ศูนย์แล้วกัน แล้วก็ dot นะครับ name ผมจะทำการลอง print name อันที่ศูนย์นะครับแต่ขณะเดียวกันนะครับ ผมก็จะเขาเรียกว่าก๊อปโค้ดชุดนี้นะครับแล้วคอมมาต่อขออนุญาต enter อย่างนี้แล้วกันนะครับ จริงๆมันไม่ยอมนะวางต่ออย่างนี้เลยกันมาต่อ แล้วก็ละเป็นที่อันที่สองนะครับขออนุญาตใส่เป็นอันที่นี้แล้วกัน ผมจะอนุมานว่าเขาเรียกว่ามันมันได้ข้อมูลแน่ๆนะครับ โดยการไม่ไม่ต้องมาเช็คนะครับว่ามันมันจะ error ไม่ error เดาว่ามันน่าจะได้ แค่พิสูจน์ให้คุณดูว่าผลลัพธ์มันก็จะทำแบบ parallel เลยนะครับ แล้วก็เราก็สามารถทำการ get ผลลัพธ์จากการ await ตรงนี้ได้อ่ะมาลองดูกันนะครับ เคลียร์อย่างนี้นะครับ โอเค เอาละเป็นแล้วนะครับ result หนึ่งนะครับ ก็จะเป็นเจ้าตัวอ่าเป็นเจ้าตัว name นี้นะครับ result อ่าอันนี้ก็น่าจะเป็นสองนะ ผมลืมแก้นะครับ แต่ก็เดาว่าอันนี้ก็น่าจะเป็น สอง ก็จะเป็นตัวนี้ ก็ดูว่าตรงไหม ไอ ดี ที่หนึ่งนะครับ อ่าก็ถูกนะครับ เลขสองแบบนี้ก็ถูกนะครับ โอเคป่ะ คราวนี้อีกนิดนึงก็คือถ้าเกิดคุณต้องการจะอัปเดต user interface ทำยังไงล่ะ ก็ในเคสนี้เมื่อคุณใช้ coroutine คุณสามารถอัปเดต user interface ได้เหมือนกันไม่ยากเลยนะฮะ คุณก็คุณรู้ดีว่าถ้าเกิดคุณไม่ใส่ตัว dispatcher เข้าไปเนี่ย มันก็จะ default รันอยู่ภายใต้ coroutine context ที่เป็นเจ้าตัว default คือตัว thread pool ซึ่งเราไม่สามารถอัปเดต user interface ได้ ถ้าเกิดคุณต้องการอัปเดต user interface คุณก็เพียงแค่อะไรครับ ก็พิมพ์คำว่า launch with context ก็ได้ with context นะครับแล้วก็ใส่ dispatcher นะครับ dot main เข้าไป แค่นี้ครับ คุณก็สามารถอัปเดต user interface ที่ตรงนี้ได้ ผมจะลองอัปเดต user interface ในการ title นะครับ ก็คือ set title ตรงนี้เลยนะครับ ผมเก็บทำโค้ดเยอะนะครับ แล้วก็เอา comment นะครับ ตรงนี้ใส่เข้าไป ผมขออนุญาตใส่เป็นจำนวนแล้วกันนะ ก็ในการใช้เป็น title ของเดิมนะครับ มีอะไรก็แล้วแต่ แล้วก็ ต่อด้วยจำนวนนะครับที่มีอยู่ในนี้นะครับ ก็สามารถใส่เป็นอย่างนี้ แล้วก็เดาว่าอันนี้ก็ dot นะครับ อันนี้น่าจะเป็น จุ๊บจุ๊บ อีกอย่างนี้ก่อนเนอะ อ่าแล้วนี่ก็ dot นะเขานะครับ dot length มั้งสึก dot length นะครับ length หรือเขาขออนุญาตดูนิดนึงนะฮะ ตรงนี้อ่าเป็นอ๋อเท่าทีอย่างนี้ to string ก่อนนะครับ อือโอเค แล้วก็อันนี้ dot นะครับ dot อ่า length หรือเขาจำไม่ได้นะครับ มันเป็น array นะ อ่าเขา เอาละตัวนี้ก็น่าจะ return จำนวนนะครับที่มีอยู่ใน array ก็เดี๋ยวลองดูว่ามันจะ return ออกมาได้ถูกต้องไหมนะครับ นะก็ อันนี้ผมไม่รู้มีอยู่กี่ตัวนะ ก็น่าจะเกิน สิบ นะครับ เดี๋ยวลองดูว่า ยู ไอ จะอัปเดตหรือเปล่านะครับ ปึ๊บ อ่าห้าร้อยนะครับ จะเห็นว่ามัน return มา ห้าร้อย ก็น่าจะถูกต้องแหละนะครับ ก็คือมีคอมเมนต์ทั้งหมด ห้าร้อย อันนี้เราก็สามารถอัปเดต user interface ได้ ก็จะเห็นว่าโค้ดเนี่ยที่มันรกๆเนี่ย มันด้วย coroutine เนี่ย มันก็จะมาแก้ปัญหาทุกอย่างแล้วก็กระชับมากขึ้นด้วย ก็หวังว่าคลิปนี้น่าจะทำให้เห็นภาพถึงการใช้ตัวตัว coroutine นะครับ ร่วมกับ Retrofit ถ้าเกิดคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe รวมถึงเข้ามาอุดหนุนนะครับหลักสูตรของผมได้ที่เว็บไซต์นะครับ codemobiles dot com มีหลายหลักสูตรนะครับ ทั้งสอนสด Video online และ onsite นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ